จุดขึ้นไปเลยครับ จะพร้อมแล้ว เฮ้ย บ่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าว่าจังได ออกแล้วอย่าไว้ใจ
บั้งไฟบั้งนี้ ทวีทรัพย์สมศรีนะครับบั้งไฟ ของบ้านโน้นสว่างนะครับโอ้ เราได้มาฝากมาบอกไว้แล้วเราไปต่างประเทศตัวอยู่ประเทศนี้นะครับให้มันเข้าใจเพราะว่าเป็นงานประเพณีเขาก็ให้เป็นถูกต้องสมบูรณ์แบบเบิดนะครับให้ถือให้ต้อง
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมแล้วครับกับนายมนัสครับผู้บ่าวไทยบ้านครับพี่น้อง วันนี้อยู่ตึงรถอีกแล้วครับไปเลาะอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เลาะอีกแล้ววันนี้มี อ่าบุญบั้งไฟอยู่ บ้านผืออ่าตำบลบ้านผือครับผม บ้านผือนี่ขึ้นมันดุงหรือเออมันขึ้นพ้นพิสัยวะแม่นบ่ <laughs> พอดีน้องส่วนมาครับมากับทีมงานอีกแล้วครับ สี่คนวันนี้สี่คนหนึ่งตัวมารวยอีกแล้วครับอืม
มาด้ว ย
มากับน้องแล้วครับกลับมากับหลานน้ำอีกคนหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดแล้วครับก็อยู่บนโคกเสือดาว ครับผมก็มันขึ้นนี่วะ น่าจะพ้นวิสัยครับ พ้นวิสัย
ก็ไปใส่ละล่ะ
อืมตำบลบ้านผือ อำเภอโพนพิสัยครับผมจังหวัดหนองคาย ตอนนั้นก็ ใกล้ฮอดแล้วครับ ว่าจะไปเบิ่งก่อนยังบ่รู้เลยฐานบั้งไฟอยู่ตรงไหนเขาเจ้าสิจุดบั้งไฟหมู่บ้านเขาเจ้าแห่แล้ว บ่ได้มาอีกแล้วครับมือแห่ถ้าจะติดธุระครับช่วงนี้ธุระหลายเหลือเกิน
อีเวนไลน์
อีเวนต์อีเวนต์หลายเหลือเกินช่วงนี้ครับ ก็เลยว่าสิไปเบิ่งว่าบั้งไฟอยู่ตรงไหน
ไลน์จริง
เออ กลับไปฮอดค่อยว่ากันพี่น้องไปขับรถกันครับผม
บาย
อืม
มันโคกกลาง
อ้าว เมื่อกี้เขาก็จะโคกกลาง ก็ได้ยินว่าโคกเสือดาวเนาะมาทางนี้ตัว
เอากระเป๋าเงินตกมาอยู่นี่
เอาไปตลอดแล้ว
กระเป๋าเงินมีเงิน มีเงินจังบาท เอาวันผิดที่บอกเลยนั่น
ครับพี่น้อง
นั่นนั่นรถยังนั่ง
มาฮอดลานจอดรถแล้วครับฐานบั้งไฟ ภาษามาฮอดครับ บั้งไฟใส่ละเขาจะได้จุดบ่จุดจุดไปแล้วจุดไปแล้วตอนนี้ก็ บ่าย
ไฟแสนอยู่
บ่ายบ่ายโมงแล้ว ไม่รู้มีบั้งไฟอะไรเนี่ยห้าหาโมงจอดรถก่อน
ใช่มีของแม่
นี่ครับ
เจ็ดห้า
ไอ้รถหน้านี่หน้ามันมาแล้ว
เราก็มาแล้ว
ตลาด จอดรถจึ๊บ
เอาขึ้นมาถอยมาอีกหน่อยนะขึ้นรถเลย
เอาไอ้นั่งรถจอดบ่ทอหมูดิ
โทษจะคว้ากับโทษว่าทำมั่ว
ขั้นขั้นอื่นเขาจอดพุ่นนี่บักสูงพุ่นนี่
เพราะว่าเบิร์ดไอ้นี่
เออบอเมียนเด้อผมขั้นพุ่นของเมียนโน่นน่ะ ไอ้นั่งจอดบ่ทอหมูนี่ <laughs> ลงรถเพียง จอดรอพี่น้อง กำลัง ย้ายเบิ่งฐานไฟครับ ฐานจะอยู่ข้างหนอง ข้างหน้าเป็นหนองครับโอ้กำลัง เป็นบังไฟครับ
ขึ้นไปได้เลยครับ สั่งทีมงาน ทีมงานเดียวกัน
นี่ก็มากับหลานนี่ฮะพ่อแจง
โอ้โหหนังไง
จุดขึ้นไปเลยครับ จะพร้อมแล้ว เฮ้ย บ้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าว่าจังไหน บอกแล้วอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนคือจนใจเองเพิ่นว่า เออโอ้ทีมงานอ๋อบังต่อไปว่าจังไหนครับบังต่อไปบังต่อไปจุดเลยเดี๋ยวก็เคลียร์เดี๋ยวก็เคลียร์
บังไฟแตก
มีมือมือเบิดแล้วล่ะมือเบิดแล้วล่ะ เอาจากนั้นเออแต่ว่า สี่เท้ายังรู้พัง นักปราชญ์ยังรู้พลาดก็ว่าซะแล้ว
บังต่อไปโอ้จุดรั่วๆเลยครับ
บ้างต่อไปนะครับ ดารุณีหงสานะครับ บ้างนี่บ่ นี่ทำงานแบกอยู่นี่
บังไฟแตก
เอาคุณเทียบฐานจุดนะครับ เร่งเขาเด้อ ผู้ใดที่เป็นเจ้าของบั้งไฟจะทำการจุดบูชาในงานประเพณีของเขา
เสียดเสียดหัวหน่อยเดียว
เพราะช่วง
หัวหัวตะมาหอดกันแตกเลยวะดิ เสียดหัวนิดเดียวครับพี่น้องโอ้ขาขนาดวะ
เวลานะครับ
เออ ปาด
บั้งไฟบางแตกบางอย่างนี่ การ
เจ้าบังไฟแตกกันลงตมแล้ว
เอาบั้งไฟมาให้คณะกรรมการตรวจเช็คก่อนเบิ่งความพร้อม เราทำการลงทะเบียนแล้วก็ ให้คณะกรรมการได้เบิ่งความพร้อมเพื่อที่ออกที่ให้นะครับ เอาบั้งไฟขึ้นหัน เทียบฐานจุดอยู่ในขณะนี้นะครับดารุณีหงสาเจ้าภาพนะครับ
ว่าเนี่ย
เพราะว่า บังไฟบางนี้
อะไร
ทวีทรัพย์สมศรีนะครับบั้งไฟ ของบ้านโน้นสว่างนะครับโอ้ เราเลยมาฝากมาบอกไว้แล้วเราไปต่างประเทศตัวอยู่ประเทศอิสราเอลคนเดียวนี้ ไปหาเงินหาทองโอ้ได้จังหวะจังหมายอีหลีว่าท่านก็เลยบอกผู้อยู่ทั้งบ้าน เลยว่าได้บนปูไว้แล้วเอาเอาบั้งไฟไปจุดให้ในเด้อบูชาเนี่ยว่าท่าน ก็ทำการลงทะเบียนไว้ บังไฟที่ทำการจุดแต่บอกเรียบร้อย
ครับพี่น้องเต็นเขาก็อยู่ฐานบั้งไฟ บ้านผือครับ ตำบลบ้านผือ
พี่น้องที่ฐานบั้งไฟเด้อ
โพนพิสัยครับหนองคายนะครับเนาะ ก็
เล่นเราเล่นมวยเราเรื่องบังไฟ
ม่วนครับ เพราะปกติก็บ่ค่อยเห็นว่าประเพณีเก่าแก่แบบนี้นะครับที่ว่า เอาคนลงตมนะครับเนาะ
ไฟแฮท
ว่าบั้งไฟบ่ขึ้นหรอกพลาดเอาคนลงตมเนี่ยครับที่ผม
ไฟของพระอาจารย์
บ่ค่อยเห็นเนาะ
ทั้งวัดนิโพธนะครับ
นะก็ถือว่าม่วนครับม่วนอีกแบบนึงครับผม
พระอาจารย์สิงโตมาที่บังนะครับ
นี่เอาให้เบิ่งครับพี่น้อง
และก็บังของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือนะครับ
เนี่ย เอาคนลงตมโอ
สังกัดค่ายสายพินจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
้ยนะ นะครับ แต่เมื่อกี้มาหัวกับบังไฟแตกเลยครับพี่น้อง
จะทำการจุด บางนั้นนายกถือว่าจุดเองปีกายนี่
ในกำลัง
มาสองบางปีนี้มาสี่ปีหน้าเราสิมาหกคน
กำลัง เตรียมก็แต่งตัว แต่งบังไฟครับแต่งตัวคือว่าเตรียมตัวขึ้นห้านพี่น้อง
แต่บางไฟ ขึ้นแล้วบ่นี่
นี่ครับ
บางนี่
อันฟังน่าจะเป็นฐานบังไฟแสนแต่เขาจุดไปแล้วเขาเอาบอมาบอท่าน
คุณอำนาจ คุณท้วน นะครับบ้านเสริมสุข
นี่ครับ
บางนี่บ่ทันขึ้นบ่ รอก่อน
นะ เมื่อกี้มาหอดกับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนถ้า
แตกข้าห่านเลยพี่น้อง
ผู้ยุทธาน
แตกข้าห่านเลยมาเมื่อกี้ นี่ครับผม
ลูกซ้ายหมวดซักว่ะ
เตรียมพี่น้องเตรียมจุดแล้วครับ
โอ้ลูกซ้ายหัวเจียวหัวแหวนเพิ่นคงแม่นเลยนะยืนหัวยุบยุ่มยุ่มอยู่
เตรียมจุดพี่น้อง
ที่พออ่าเมื่อนี้ที่มาจุดบูชา ลงไฟมาจุดบูชาในงานประเพณีเฮา จังที่แหละครับความเหลื่อมใสศรัทธา
โอ้ย
ครับในงานกาลีประเพณีของเฮานะครับ
อืม
ลูกหลานเฮาลูกในบ้านบ้านในสวนนี่แหละนะครับเออแต่รุ่นนี้
อันนี้คือประเพณีของแท้พี่น้อง
ลูกในบ้านบ้านในสวนเฮานี่แหละแม่นไปอยู่ไส
จุดคือขึ้นก็ขึ้นบ่ขึ้นก็คือเอาลงตมพี่น้อง
ก็ตามมีการมีงานอยู่ไสกยา
แบบนี้เลย
เออก็ มีหยังก็บ่ลืมบ้านเฮานะครับบุญเดือนหกจังซี่เกิดได้ไงมาพ่อแม่พาเหตุพาทำอยู่นี่
จุดต่อๆกันเลยครับ โอ้ยบุญควัน
เฮาก็มาคือเก่านะครับเอา เอาผู้หมวดศักดิ์เพิ่นนะครับ
ครับพี่น้อง บุญประเภทนี้แบบเนี้ยผมบ่ค่อยได้พ้อกันดูๆหรือว่า สมมุตินี่บ่ค่อยมีแล้วก็คือบ่มีหยังแอบแฝงพี่น้องคือขึ้นกับบ่ขึ้นเท่านั้น
ด้านซ้ายมือนะครับ
บ่ได้มีว่าจับเวลาแข่งขันการพนันหยังบ่มีบ้านนี่คือแบบว่า ประเพณีเก่าๆแบบว่ายังอยู่ครับผมคือว่าขึ้นก็คือขึ้นบ่ขึ้นคือลงตมแค่นั้นเองครับเดี๋ยวจูดต่อๆกันเลยบ่ได้ว่าล่อล่อบังนี่ขึ้นแล้วบังนี่ลงบ่ต้องครับ
อยู่ นี่ ไฟ
จูดต่อๆกันเลยก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เขาเจ้ายังรักษาไว้อยู่ครับแต่ว่าเมื่อกี้มาฮอดมาฮอดปุ๊บบังหนึ่งจุดคือคือแตกคาฐานอันนี้ตกลงตมแน่นอนครับผมก็เกือบกระเด็นโดนผมเฉียดไปนิดเดียวครับแต่ถือว่า คักก็คักอยู่ครับผม
เทียบฐานจุดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับที่ผมมาบ้านเนี่ยคือว่าหน้าหน้าผมเนาะแกมีหมู่อยู่บ้านนี่แกก็เลยส่วนมาบ้านนี่ก็เลยได้มาเล่นอยู่บ้านนี่ครับผมแต่ว่า
ด้วยนะครับว่าสมผล
เดี๋ยวสิไปย่างไปหาเข้าเจ้าแล้ว
ลูกไส้
เข้าเจ้าก็นั่งอยู่ซุ่มกันก็จะมี
จากแม่ บอกจากเรานะครับ
การดิ่งกันนิดหน่อยครับฝุ่น
ของ
ทางฝุ่นเราย่างไปหาเข้าเจ้าก่อน
ท่านนะครับอยู่ไฟเมืองนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ
ห่างจากฐานบั้งไฟประมาณ ประมาณห้าสิบเมตรย่างไปแต่ผมก็จะเบิ่ง
และแต่นี้
บั้งไฟบางนี่ก่อนขึ้นนี่บั้งไฟหมื่นเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งบั้งไฟหมื่นเข้าเจ้ากำลังจุดผมย่างมารถมาเอาทิชชู่เดี๋ยวไปเบิ่งครับผม
แค่นะครับเอาบั้งไฟที่จะทำการจุดนะครับในขณะนี้นะครับขึ้นไปเทียบฐานจุดแล้วสี่บั้งน้ำกันเอาชุดนี้จุดใส่ก้อนนะครับ
ผมเตรียมเตรียมพี่น้อง
สี่บั้งนี้นะครับเป็นเทียบฐานจุดเจ้าของบั้งไฟเขาเด้อล่างแล้วก็มาซะครับให้ได้จุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเฮามีใจใส่ศรัทธาในงานจารีตประเพณีอยากสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเฮาไว้ก็จังได้นำบั้งไฟมาร่วมในงานเดี๋ยวจุดพอได้
ครับพี่น้องเบิ่งเลยครับว่า
ให้เอาลงเหมือนทุกวัน
บ้านเนี่ยประเพณีเขาจะเป็นแบบไหนคือบ่ต้องรอครับคือขึ้นฐานทีละหนึ่งสองสามสี่บั้งพร้อมกันเลยแล้วก็จะจุด
ลงเบิดตาของไฟลงมาเบิดทุกวัน
ต่อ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 กันเลยครับ บ่ต้องรอว่าบั้งใดบั้งหนึ่งขึ้นก่อน
จ้างไปทำการจุดนะครับ
ลงก่อน
งานเฮามันเกินมาหอดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เบิ่งมาถาเบิ่งครับว่าเขาจะจุดแบบไหนครับผม
มีปัญหาเราแล้วสิไปจุดรวดว่าได้มันต้องมาเช็คอีกสักก่อนความพร้อมนะครับขอฝากถึงชาวคณะหัวหน้าค่ายบั้งไฟและเจ้าภาพสร้างนะครับให้ได้เข้าใจเพราะว่าเป็นงานประเพณีเขาต้องให้เป็นถูกต้องสมบูรณ์แบบเบิดนะครับให้ถือให้ต้องเอาขึ้นไปแล้วฮัน
พี่น้องเตรียมครับเตรียม
ยายดวงอัตกุลนะครับ
เตรียมครับเตรียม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 
บางนี้ยายดวงอัตกุลเอาพร้อมซะเตรียมพร้อมเบิดแล้วก็จุดชุดนี้สักวันนะครับหาบั้งน้ำกันนะครับ
จุดเป็นชุดพี่น้องหาบ้างเลยครับผม
แต่ว่าบั้ง สุดท้ายบั้งแรกหันเพิ่นสิทาเจ้าภาพสักวันบ่นี่สิจุดพร้อมกันจุดพร้อมกันนะครับแต่ว่าให้เอาเป็นชุดสักก่อนผู้ลงทะเบียนนี่ก็รอสักก่อน
จุดพร้อมกัน เออ
รอสักก่อน เอ่อยังน้องเฮาอยากสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเฮาชาวอีสานเอาไว้นะครับเลยได้นำบั้งไฟมา อย่าเดมือมามือดำๆอย่าเดมาเดมากับว่ารับ
ครับนะ เออคันพันนี่ผมเอารถตรงเบิดต่อไปนี้นะครับเอาขออนุญาต เออบอกว่าตประธาน
ซื้อหยังบอกเพิ่นเราบอก
ที่เบี้ยนมันเลยเพิ่งท่านใจ
อะไรครับ
บั้งไฟโต
มันอยู่เลยวะ
จ้าผมผมไม่ลงไปครับ
เออ เออเดี๋ยวอาจารย์สิงโตขึ้นแล้วเมื่อนี้ประธานใช้รถตัวให้ดีๆเออคุณสั่งลูกน้องแล้วอ้าวโอเคครับ
บอกให้ห่างๆซะก่อนเพื่อความปลอดภัย งานเฮาใกล้ที่สำเร็จลุล่วงไปแล้วก็อย่าให้มีปัญหาใดๆนะครับเฮาเห็นจังที่แต่เศร้ามาก็ให้ยุ่งที่ละออกมาห่างซะก่อนครับ อ้าวขอบคุณหลายๆที่ให้ความร่วมมือ
อ่าพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าว่างได้พร้อมก็ ว่างได้พร้อมจุดได้เลยนะครับ คณะกรรมการเฮาจะว่าให้ฉัน ไปแล้วนะครับ เจ้าภาพสร้างบั้งไฟบั้งนี้นะครับประดิษฐ์โคตรพันนะครับบั้งไฟ ขนาด หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรคือบั้งไฟหมื่นนะครับบั้งไฟหมื่นพอดี
บังไฟหมื่นเราไปน้องกูละ
นะครับเอา บั้งไหนพร้อมก็จุดไปเรื่อยๆนะครับซ่อนกันขึ้นไปเลยบั้งไหนพร้อมจุดเลยครับ
เจ้าอยู่ตะตองเลยนี่
เพราะว่า มันเป็นการจุดบูชานะครับเพื่อเขาก็จะเร่งบั้งไฟ
ต่อกันไปเลยครับผม
มันใกล้สิค่ำแล้ว จากน้อยก็จะเป็นช่วงของบั้งไฟใหญ่นะครับบั้งไฟแสนที่จะทำการจุดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันบั้งไฟแสนเหลืออยู่ห้าบั้งนะครับ
ตั้งนี้บ่คืน
ของพระอาจารย์สิงโตนะครับสังกัดวัดมณีโพธิ์นะครับ
ไป
แล้วก็ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือเป็นเจ้าภาพนะครับหนึ่งบั้ง
ต่อเลยพี่น้องต่อ
รวมแล้วห้าบั้งนะครับ จุดไปแล้วหนึ่งบั้งสำหรับบั้งไฟแสนนะครับ
ต่อกันไปเลยโอ้
ที่สังกัด ค่ายสายพินจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับจุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันบั้งไฟห้าหมื่นจุดไปหนึ่งบั้ง
ไปละ มีจัด มีจัดพี่น้องมีจัด
เห็นอย่างสวยงามแล้วก็บั้งไฟแสนอีก
มีจัด เอา อีกสองบางไอ้บ่คืนพี่น้องบ่คืน
จุดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพิ่นโปรโมทค่ายเพิ่นแล้ว อย่าเฝ้าเข้าไปอย่าเฝ้าเข้าไป
เออ
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะ ปลอดภัยไปก่อนปลอดภัยไปก่อน
ออกมาก่อนพี่น้องออกมาก่อน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
อ่ะ
อันตรายอันตราย
ไหนล่ะโอ้ยบอก
ความประมาทมันบ่ดีจักแนวดิ
บ่ได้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 
มัน
เรื่องกีตมกีตมพี่น้องมุนเอเล่มาที่นี่ เราอยากกำลังไปเช็คหัวอยู่ครับ
สามบังที่แบกอยู่นี่ลงทะเบียนแล้วบ่ไปกองอำนวยการนะครับ
โอ้ยควันกลุ่มเทิงพี่น้องคุณล่ะแห่เบิดเลยควันบังไฟ
โอ้บังไฟหมื่นอยู่ตัวนี้
เราก็ต้องไปเช็คว่า
ไฟเฮา
มันมันคือบ่ขึ้นนะครับ สองบังนี่เช็คขัวบังไฟอยู่
โอ้บังนี่นะครับสิบกว่ามือแล้วบังไฟแสน บุญบั้งไฟประเพณีของตำบลบ้านผือเฮาปีนี้นะครับ
ไอ้ สองบังซ้ายมือน่ะเอาปีมาให้แล้วหวะ ไอ้สองบังนั่นน่ะ ชื่อหยัง สัญญาว่าท่านมันก็ อยู่นี่มีสุวิทย์ศรีสวัสดิ์ บังหนึ่ง ไว้เป็นที่ระลึก เอ่อถ่ายรูปแล้วแต่อย่าลืมบอกเด้อ
นะ บังไฟหน่อยบ่ขึ้นเบิ่งบังไฟใหญ่พี่น้อง
อันนี้บ้านผือเขาเด้อเอ่อจังหวัดบ้านผือเขาอ่าเพิ่นถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เป็นพิธีการ
บังไฟแสนครับ อ่ะ
อ่าให้นกให้น้ำเอ่อเพิ่นพระครู
ของ หลวงพี่เพิ่นครับเพิ่นกำลัง
เอ่อสุพรรณรัตนพรเพิ่นมาเองเอาไปถาก่อนมาไฟหน่อยถาก่อนไปทานนารถเพิ่นเด้อเอ่อพ่อพี่น้องบ้านเขาไปครับพระครู
พรมน้ำมนต์ครับ อ๋อเราจะไปถ่ายรูปกับกับ บังไฟเพิ่นครับ นะครับ ของทีมงานหลวงพี่เพิ่น
เอ่อทีมงาน
พี่น้อง
เอ่อ ทีมงานสอจานแก้ว ทีมงานอาจารย์สิงโต ทีมงานสอจานแก้ว ไปทั้งรถดับเพลิงถอยออกไปครับฝั่งซ้ายมือไปรถเครื่องเสียงเหรอครับไปรถเครื่องเสียงทางในเต็นท์เขาก็ถอยเข้ามาในเต็นท์นะครับเด้อถอยเข้ามาในเต็นท์ก็
ถอยพี่น้องบังไฟแสงมันบังไงอันตรายครับเขาต้องถอยมาไกลๆนิดนึงครับผม
เพื่ออาจารย์เพื่อเอาบังไฟมาก็ขอให้ขึ้นสู่ฟ้าขึ้นสู
อันนี้เป็นของหลวงพี่ครับ
งให้ เอาแล้วขึ้นสู่ฟ้าถึงวังพญาแถนพุ่นละ
ฟังนี่บ่เห็น
อ่าเป็นบุญบ้านเฮาแล้วดอพี่น้องบ้านเฮาเป็นบุญตาเพิ่นว่าเป็นบุญตาร้อยวันพันปีบ่เคยเห็นบั้งไฟแสนบั้งไฟหมื่นหลายแบบนี้
ไหนล่ะ โอ้ยรีบบับอยู่ไกลโพดพี่น้องบ่เห็นว่าขึ้นจังไงเห็นตาควันครับ
อันนี้เป็นบุญตาเป็นหูบุญตาแก่ลูกหลาน
คักขนาดครับผม
ขอบพระคุณทั้งทีมงานสอจานแก้ว
ปาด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 
ที่นำบั้งไฟของอาจารย์สิงโตมานั้น บ่ได้จัดเรื่องนั้นเรื่องนั้นบอกแต่ถ้าท่านอยากรู้เวลาก็
มาเบิ่งไก่โหดพี่น้องมันขึ้นไปแล้วมัน มีแต่ควันครับริมมับเลยบ่เห็นพี่น้อง
จำมาเอาเองเด้อ ต่อไปเฮ้ยมันหาบั้งสี่บั้งตัว
คักขนาด มันได้บังไฟหลายขนาดครับพี่น้อง
อันดับต่อไป
โคตรแบบว่า
บั้งไฟน้อยขอเรียนเชิญเลย
ย่างหลายแล้วก็เป็นประเพณีแบบว่าแท้ๆเลยครับ ผมมีจับวงจับเวลาผมมีครับจูดต่อต่อต่อกันไปเลยครับโอ้คนเสียงดังครับผมพี่น้องครับผม
อ้าวบั้งไฟน้อยที่ลงทะเบียนไปแล้วที่จะทำการจุดนะครับ นส จุฬาลักษณ์ศรียางนอก
อันนี้ก็เตรียมขึ้นนี่คือว่าต่อต่อกันเลยครับพี่น้องนี่ก็จะเอาขึ้นคือว่าจูดจูดต่อกันเลย
นส สุวรรณโพสีแก้ว
โอ้ยขนาดปานีม้วนพี่น้อง
ฟัง ต่อมานะครับ
ตำบลบ้านผือครับโพนพิสัยครับหนองคายครับพี่น้อง
ศิวนาถแสนเมืองนะครับ
ถ้าผู้ใดว่างกับมาครับปีนี้ว่าท่านมาปีหน้าก็ยังท่านมานี่ผมว่าม้วนทุกปีครับพี่น้อง
นี่เจ้าของบั้งไฟเด้อ เพิ่นเอาบั้งไฟมาจุด บูชาในงานประเพณีเฮาศิวนาถ
ลองมาเบิ่งครับผม ครับพี่น้องตัวนี้เขากะ เบิ่งออกไปมาหลายบางแล้วเลยยังมาพักนี่มาหาน้องครับอยู่วงนี่ เอา เบิ่งเมื่อนเขากลับมา นั่งพักครับพี่น้องนี่ฮะ
ขยับรถด้วยนะครับสามเก้าสี่
ไปครับไป
ครับ ค่ำคืนนี้จากลากันไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ำคืนนี้เดินทางกันไปสวัสดิภาพปลอดภัยสวัสดีครับ
อยากเขาทักแซดอยากเขาทักแซด
รอบนี้เอาใจสาวสวยก่อนนะคะนะนะไว้ที่เป็นโมกันค่ะ วันแดงโบราณวันใหม่
จะได้ครับนี่ <laughs> บังไฟกับจุดแล้วแล้วพี่น้องว่าตอนนี้ก็คือว่า ไอ้เบิ้งนี่นี่ เขาจะเอาลงตุ่มก็คือว่า เปียกแล้ว ฮะ
นี่ฝากโทรศัพท์เนี่ยบ่ต้องเอามาเปียกน้ำเด้อ
จะเปียกน้ำดิเอา อะไรครับแม่บ้านข้าเจ้าบ้านในคนดีหูจากน้ำกันนะครับมา
เออเจ้าเปียกน้ำเด้อ
โอ้ เฮ้ยจะกลับแล้วพี่น้องกลับแล้วอันนี้คือจบแล้วครับผมนี่ จบแล้ว ครับพี่น้องตอนนี้ก็ แรกแล้วคำแล้วครับจะได้ขอตัวกลับบ้านนะครับเนาะกระทั่ง เบิ่งบั้งไฟกระทั่งว่า ไปนั่งเล่นกับ กับน้องเขาครับนี่ <laughs>
สีล่างสวดให้ยังบัก
ครับผม <laughs> จะได้กลับแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ